สุดท้ายเจ้ลำพันธ์อดบ่ได้ได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งความรับผิดชอบสูงความกตัญญูเป็นเลิศคนฮักคนหอมอ่อนน้อมถ่อมตนจำไว้เด้อลียาดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างคนสิเจริญไปหน้า
อยู่นำสาวน้อยเพชรแพงไปนานๆเฮงๆปังๆ เอฟ ซี หลายๆสุขภาพแข็งแรง
ฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนพระอาจารย์ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ครับที่วัดไทยพุทธคยาอินเดียนะครับ
เป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กใส่ซื่อ เป็นเด็กที่ เงียบๆ แต่จิตใจที่ ยิ่งใหญ่ มีความกตัญญูรู้จัก รู้จักเขารู้จักเราเจียมตัว เจียมตัวแล้วก็เพื่อนๆในห้องก็รักอุ๋งอิ๋งหมดทุกคน มันอยู่ในใจเสมอ
อยากพาลูกน้องลำอยากมีงานสมือนี่ล่ะไผสิบ่อยากมีงานผมลงทุนจักล้าน ส่วนตัวผมนี่แหละผมคิดหลายอะไรวงอื่นมันก็เล่นตุ้ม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 อยู่ดอกเขาก็บ่ได้ว่าวงอื่นเพิ่นเล่นเพิ่นก็เล่นไป มันตามความคิดไผมัน ผมอาย อายสถาบันที่เพิ่นมอบดุษฎีบดีกิตติมศักดิ์ให้ผมเพิ่นเสด็จมาหม่องนี้ มีอยู่มีกินมีงานทำคนขมวงอ่ะเขาเรียกว่าเสร็จจากเวียกจากให้จากหน้าเดียวท่อผ่าเพียว่าครับเฮาควรนะครับไว้อะไรที่สุด คือเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นฮักขมวงดิ
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องผมพอกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่ามื้อนี้พี่น้องขอบบุญขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่พุ่นล่ะครับนครสวรรค์เนาะอยู่ที่วัดเทพสวรรค์ศรีมารามพี่น้องตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงนะฮะนครสวรรค์พี่น้องเพิ่นกระจัดขึ้นเป็นวันลอยกระทงเบิ่งเอาพี่น้องคนมันสวรรค์แห้งแท้วัดละลอยนะครับอาญะก็ว่าได้บ่แม่นล้านแตกเพิ่นที่เมื่อคืนนี่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งคนมื้อใดก็มาสะอ่อนแตะคนนี่แหละพี่น้องเนาะโอ้ยเอาภูมิอกภูมิใจดีอกดีใจกับเจ้าภาพเพิ่นก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีหล่าลอยกระทงเบิ่งเอาพี่น้องสวยบ่งามบ่อีหล่าอธิษฐานของบ่ดับบ่ดีก็ให้ไปกับกระทงเนาะมีแต่ของดีๆเข้ามาในชีวิตในการงานนะฮะให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆต่อไปภายภาคหน้านะครับอีหล่าก็เสียสละเวลานะฮะไปกองฉลากพี่น้องไปขายคูปองซอยพ่อพ่อแม่เพิ่นก็เห็นความสนใจจำนวนมากพี่น้องต่างมาซื้อต่างมาอุดหนุนนะฮะรางวงรางวัลก็หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องบ่ว่าสิเป็นขายตั๋วหน้างานจังซี่เนาะเป็นคนบ่ถือตนถือโตนะฮะซอยได้ซอยนะครับทางด้านเจ้ลำพันธ์นะฮะได้เว้าถึงหลานสาวน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องลำพันธ์เหลาหยงนี่ล่ะแฟนของป๋าอำนาจเนาะพี่ชายของบอสโจพี่น้องเราโพสต์ว่าจังไดพี่น้องความรับผิดชอบสูงว่าซั่นละว่าความกตัญญูเป็นเลิศคนฮักคนหอมอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่รักของทุกๆคนจำไว้เด้อลี่ยาดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างเด้อลูกคนสิเจริญไปหน้าว่าซั่นละว่าเราว่ามาถือเบิดนะฮะ <laughs> น้องอิงนี่ตั้งแต่น้อยแล้วพี่น้องน้องเป็นคนจังซี่นะฮะคุณอาภาพรก็เคยเว้าไว้ว่าน้องอิงนี่เป็นคนกตัญญูรู้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนให้จักเพิ่นให้จักโต เป็นเด็กน้อยฟังความผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกเฮ็ดหยังน้องเฮ็ดเบิดว่าซั่นนี่ครูนภาพรเดี๋ยวสิเอาคลิปใหม่เบิ่งพี่น้องเจ้ลำพันเราก็อดรนทนบ่ได้นะฮะเพราะว่าเราเบิ่งคักแล้วเบิ่งน้องหญิงคักแล้วเป็นเด็กน้อยกตัญญูรู้คุณอีหลีเป็นเด็กน้อยอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเพิ่นรู้จักโตรู้จักที่ต่ำที่สูงรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ไปมาลาไหว้ก็เลยอยากให้ลูกลิยาลูกสาวของเจ้ลำพันนี่ล่ะพี่น้องเอาเป็นตัวอย่างเด้อเอื้อยเป็นตัวอย่างว่าซั่นจังสิเจริญไปหน้านะฮะเพราะว่าน้องหญิงนี่บ่เคยเว้าให้ร้ายผู้ใดบ่เคยน้อยใจในโชคชะตาสู้มาตลอดนะครับความน่ารักของน้องอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นี่พี่น้องเสมอต้นเสมอปลายบ่ให้ร้ายผู้ใดนะฮะมีแต่พลังบวกผู้ใดอยู่ด้วยผู้ใดอยู่ข้างก็มีความสุขไปนำนี่แหละครับคนแบบน้องนี่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ก็ว่าได้เนาะพี่น้องน้องนี่เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนเลยก็ว่าได้พี่น้องบ่เคยโต้ตอบหยังน้องสิเงียบเด้เวลาถือผู้หลักผู้ใหญ่ว่าให้คือจังแม่น้อยว่าให้น้องสิเงียบนะฮะยิ้มเซยพุ่นแล้วแม่ดาอือบ่ธรรมดาเด้หายากเด้เด็กน้อยจังซี่ส่วนมากทั่วไปนี่สิเถียงพ่อเถียงแม่พุ่นเด้เนาะน้องหญิงเป็นต้นแบบที่ดีนะฮะผู้ใดเฮ็ดได้คือน้องรับรองว่าปังไปทุกรายนะฮะถ้าพ่อใหญ่สงกรานต์บ่ทันได้เสียเนาะเราคือสิภูมิอกภูมิใจกับอีหล่าคักว่าแม่นบ่พี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเราตั้งชื่อนี้มาก็มารอถ่าอีหล่านี่ล่ะมาแล้วนี่ล่ะสาวน้อยตัวจริงตัวแท้พี่น้องสาวบริสุทธิ์ผุดผ่องคักๆใสซื่ออีหลีบ่เคยโทษโชคชะตาเจ้าของก้มหน้าเฮ็ดงานตลอดบ่ว่าสิเจ็บสิไข้ไข้ปานใดก็ถอดน้ำเกลือมาว่าเนาะน้องหญิงมีความรับผิดชอบสูงอีหลีพี่น้องจนบอสโจเราไว้วางใจเราให้อีหล่าเป็นผู้บริหารพุ่นเด้นี่เออบอสน้อยบ่ธรรมดาเด้บอสโจเราบอกอยู่เป็นเด็กน้อยจากความบ่หลงตัวเองเนาะเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่เพิ่นฮักเพิ่นศรัทธานะครับแล้วก็น้องเป็นคนจิตใจดีคิดบวกมีแต่คำว่าสู้สู้เพื่อครอบครัวเพื่อความฝันบ่เคยยอมแพ้น้องเคยลำบากมาแต่น้อยต้นทุนชีวิตน้อยตั้งแต่น้อยประวัติของน้องเด้พี่น้องน้องผ่านมาหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะก็เลยเฮ็ดให้น้องมีความเข้มแข็งอดทนต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานามาจนว่าฮอดซุมื้อนี้พี่น้องควรเอาเป็นแบบอย่างอีหลีน้องหญิงนี่สำหรับผู้ใดสิท้ออยู่นะครับต้องเบิ่งน้องหญิงเป็นตัวอย่างเด้อทำเอาป๋าอำนาจกับเจ้ลำพันธ์ถึงต้องขอกอดน้องเลยในวันที่บวงสรวงเนาะพี่น้องเสียวภาพมาให้เบิ่ง
อยู่นำสาวน้อยเพชรแพงไปนานๆเฮงๆปังๆ เอฟ ซี หลายๆสุขภาพแข็งแรง
ขนาดพระอาจารย์อยู่ประเทศอินเดียเพิ่นยังติดตามน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องแปลกบ่พระเอกสุรพลได้ไปกราบไหว้เพิ่นก็เลยฝากของนี้ไปให้น้องอุ๋งอิ๋งแหน่พะนะแม่นอีหยังพี่น้องเบิ่งกันนะของดีอยู่เด้นี่เอามาเบิ่งภาพจักหน่อยพี่น้อง
อะไรโอเค อันนี้อันนี้ฝากให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนพระอาจารย์ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ครับที่วัดไทยพุทธคยาอินเดียนะครับ ผมขออนุญาตรับแทนนะครับ สาธุครับ
คือคือถ้าถ้าดูน้องอิงก็
สิพาพี่น้องมาฟังจากปากครูนภาพรที่สอนอีหลาตั้งแต่อนุบาลฮอดป หกพี่น้องครูนภาพรก็ยังเคยไปขอปู่สิเอาน้องอิงมาเป็นลูกบุญธรรมนะฮะช่วงนั้นเพิ่นบ่ให้ปู่บ่ให้นะครับเราเว้าถึงน้องหญิงจากหัวใจจริงของเราเลยอุปนิสัยน้องเป็นแบบใดแต่น้อยมาฟังเบิ่งพี่น้องเชิญครับ
ภูมิใจกับอุ๋งอิ๋งเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเขาชีวิตของเขาตั้งเป้าหมายของเขา เดินทางไปเส้นทางตัวนี้เคยถามเขาอยู่ว่าอุ๋งอิ๋งประสบความสำเร็จยังลูกได้เป็นนักร้องยัง เขาก็บอกยังแต่ตอนนี้ก็ดีใจกับเขาที่เขาทำได้สำเร็จดีใจกับเขามากไม่ เห็นเขาไปแล้วนี่เขาได้เงินพอได้เงินเสร็จแล้วเขาก็จะเอาไปให้ยายยายที่เขาอยู่ด้วยทีนี้แม่ก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งทำไมอุ๋งอิ๋งไม่เก็บเงินไว้บ้างแล้วลูกฝากบัญชีไว้เผื่อจำเป็นอะไรค่ะวันข้างหน้าอุ๋งอิ๋งอาจจะได้ใช้อุ๋งอิ๋งจะได้มีเงินใช้ ซื้อของส่วนตัวอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะ อุ๋งอิ๋งบอกว่าไม่เป็นไรค่ะหนู ให้ยาย ยายใช้กับยาย เพราะว่าทุกอย่างยายก็ support อยู่ไม่มีก็ขอยายใช้ เป็นเด็กน่ารักเป็นเด็กใส่ซื่อเป็นเด็กที่ เงียบๆแต่ จิตใจที่ยิ่งใหญ่ มีความกตัญญูรู้จัก รู้จักเขารู้จักเราเจียมตัวเจียมตัวแล้วก็เพื่อนๆในห้องก็รักอุ๋งอิ๋งหมดทุกคนมันอยู่ในใจเสมอ คือทำอะไรมันลูกศิษย์ทุกคนที่ประสบความสำเร็จดีใจด้วย แล้วก็เพราะว่ามันเป็นกำลังใจทำให้เรายิ้มออกก็อยากเจอแต่ว่าก็ไม่ ก็ไม่อยากให้เขา เสียเวลาทำมาหากินเขาเนาะเขามีอาชีพเขาทำงานก็ เขาก็มีความสุขดูเขามีความสุขในการทำงานเราก็ดีใจแล้วล่ะแค่ดูห่างๆก็ดีใจภูมิใจ ไม่ไม่ต้องการอะไร จากเขาขอให้เขา เจอ ในสิ่งที่เขารักเขาชอบเขามีความสุขก็คือความสุขของเราก็แค่นั้น
นี่แหละครับบ่แปลกเลยซุมื้อนี้อีหล่าบ่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวนะอยากได้ขอเอาเพิ่นก็สิเอาไปไว้นำแม่น้อยพ่อเอกจังซี่นะยามอยากได้ก็จังขอเนาะเป็นมาแต่น้อยพี่น้องบ่แม่นน้องมาดัดจริตเป็นตอนใหญ่นี่เด้เป็นมาแต่เกิดเลยก็ว่าได้นะครับกตัญญูรู้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักเพิ่นรู้จักโตหมู่พวกก็ฮักหอมเต็มห้องว่าซั่นครูนภาพรว่าเป็นเด็กน้อยน่ารักผู้หนึ่งนะฮะครูนภาพรได้ออกปากเลยจนว่าเราขอเป็นลูกบุญธรรมพุ่นล่ะพี่น้องลองบ่ได้เนาะต่อมานี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งพ่อวีระพงษ์ยกเลิกสิบสองงานรวดเกิดอีหยังขึ้นกับเราพี่น้องสาเหตุใดเราคือยกเลิกงานลูกน้องสิอยู่จังใดมาฟังเราเว้าแล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องในคลิปนี้เลยคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนพี่น้องสวัสดีครับ
บ่แม่นผมว่าผมอยากยกเลิกวันที่สามสิบเนี่ยอยู่สุวรรณภูมิเจ้าภาพเพิ่นกับบ่ลำเจ้าภาพเพิ่นไปติดต่อฮอดสสติดต่อฮอดผู้ว่า เอาเข้าไปหาฮอด อ่าเจ้าคณะจังหวัดเพิ่นก็บ่ให้จัดวันที่สามสิบเนาะแล้ววันที่หนึ่งนะครับเพิ่นก็บ่จัด เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่เพิ่นเพิ่นมาแต่นอกเพิ่นว่าเพิ่นไว้อาลัย พระราชินี งานต่อๆมานี่คือเอาลงเทพสวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์ของป๋าเกลืออันนี้มันก็เลยบ่ได้เรายุ่งเทพเนาะมันไม่เล่นเป็นบ่ได้จักงานเลยเพิ่นก็เลยยกเลิกอยากพาลูกน้องลำอยากมีงานซุมื้อนั่นล่ะไผสิบ่อยากมีงานผมลงทุนจักล้านส่วนตัวผมนี่แหละผมคิดหลายผมก็เลยต้องได้ไปอะไรคือยังทางรัฐเพิ่นระบุมาวันที่ยี่สิบสี่จังเบิดห่วงเบิดเดือนหนึ่งพอดีอะไรวงอื่นมันก็เล่นตุ้ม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 อยู่ดอกเฮาก็บ่ได้ว่าวงอื่นเพิ่นเล่นเพิ่นก็เล่นไปมันตามความคิดไผมันแต่ว่าตัวผมนี่นึงละคือผมบอกว่าล่ะ ผมอาย ไอสถาบันที่เพิ่นมอบดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ให้ผมทั้งสองสถาบันมาสองหม่องที่มอบด็อกเตอร์ให้ผมคำว่าเป็นด็อกเตอร์ต้องเป็นผู้ใหญ่ เดี๋ยวใส่ลูกพาผมพาลูกเต้าไปก็สิคนก็เอิ้นด็อกเตอร์เอาคือบ่จักความแท้ ป้าเป็นฮอด็อกเตอร์ผมก็ย่านคำนี้ผมก็ท้อคำนี้เฮ็ดลงมาเพื่อออกไปหาพี่น้องเรียนดีๆบ่มีคำติคำชมน้อยมากเรียนแต่ละคืนได้งานตามแทบทุกคืนเราอยู่ผืนแผ่นดินอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ผืนแผ่นดินประเทศไทย เพิ่นเสด็จมาหม่องนี้ มีอยู่มีกินมีงานทำคนคำม่วงอ่ะเขาเรียกว่าเสร็จจากเวียกจากให้จากหน้าเดียวท่อผ่าเพียว่าครับเฮาควรนะครับไว้อาลัยที่สุดคือเพิ่นเนี่ยเอิ้นว่าเพิ่นฮักคำม่วงเด้สมัยก่อนครับแต่ก่อนเป็นเป็นขาวดำในผ่าไปว่าต่อทุกมือเนี่ยมาเปลี่ยนลายนั่นสีนั่นสีนี่ด้วยพระองค์ท่านเป็นผู้มาเต้นแต่งให้อันนี้ที่เฮาควรรำลึกถึงว่าเออเนี่ยผู้ไทยเนี่ยก็ต้องโซ่ผ่าไปใหม่อยู่ดีเล่นใส่ก็โซ่ผ่าไปใหม่อยากให้คนมีงานการมีงานทำอยากให้คนขมวงมีงานทำย้อนอันนี้อยากให้คนหูจักอยากให้คนนักผ้าไหม